สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีต่อไปที่อาจารย์จะพูดถึงนะครับ ก็คือท่านที่เกิดในนะครับลัคนานะครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ ตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยยังไม่ดีมากนักนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรนะครับเข้าสู่ภพมรณะนะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพมรณะจะดีมากขึ้นนะครับ จะดีมาก จริงๆเนี่ยต้องเลยวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2569 ไปแล้วนะครับ ดวงของท่านที่เกิดในราศีธนูเนี่ยจะดีมากขึ้น อาจารย์จะมาวิเคราะห์ช่วงที่ดาวศุกร์เนี่ยจากภพลาภะเนี่ยเข้าสู่ภพวินาศนะครับ และดาวศุกร์เนี่ยจากภพอริเนี่ยนะครับเข้าสู่ภพวินาศนะครับ ลาภะเข้าสู่ภพวินาศนะครับ คือช่วงนี้อาจารย์มองนะครับ ถ้าพูดจากความเป็นจริงเนี่ย นะครับ ท่านที่เกิดใน ราศีธนูในช่วงนี้ท่านต้องระวังนะครับ ระวังคนใกล้ชิดนะครับ จะทำร้ายท่านนะครับ หรือแทงข้างหลังท่าน เพราะว่าการที่ดาวศุกร์เนี่ยจากภพอริเนี่ยเข้ามาสู่ภพวินาศนะครับ เป็นภพที่อยู่ด้านหลังของดวงชะตาของท่าน ให้ระวังใกล้ชิดคนรอบข้างนะครับ ลูกน้องท่านนะครับ หรือบริวารของท่านเนี่ยจะนำเรื่องเสียหายมาให้ท่าน หรือว่าจงใจนะครับที่จะใส่ร้ายท่านไปในทิศทางที่เสียนะครับ ไปในทิศทางที่ไม่ดี เพราะในตอนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีของท่านเนี่ยยังโคจรไม่ดีนักนะครับ ดาวพฤหัสบดีของท่านยังโคจรไม่ดีนักอยู่ในภพมรณะ แต่ในเรื่องของการงานเนี่ยการงานของท่านก็ยังเดินหน้าไปได้เรื่อยๆนะครับยังการงานก็ยังถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ท่านต้องระวังถูกคนใส่ร้ายนะครับ ระวังลูกน้องจะทำงานผิดพลาด บริวารใกล้ชิดเนี่ยจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ว่าขอให้ท่านเนี่ยที่เกิดในลัคนานะครับ ราศีธนูเนี่ยนะครับให้ทำบุญนะครับทำบุญ ทุกวันพฤหัสเนี่ยนะครับให้ปล่อยปลาไหลนะครับ19 ตัวนะครับในช่วงนะครับในช่วงนี้ในช่วง 30 วันนี้นะครับในทุกวันพฤหัสให้ปล่อยปลาไหล19 ตัวนะครับและอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานดวงชะตาของท่านจะดีมากขึ้นนะครับดวงชะตาจะดีมากขึ้นนะครับวันนี้อาจารย์ก็พยากรณ์คร่าวๆนะครับในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์จะย้ายราศีประมาณ 28-30 วันนะครับ สำหรับลัคนาราศีต่อไปที่อาจารย์จะมาพยากรณ์นะครับก็คือท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของภพกัมมะและภพปุตตะนะครับซึ่งเดิมทีดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพ กัมมะเป็นเกษตราธิบดีนะครับและโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะครับกัมมะลาภะนะครับกัมมะลาภะ ก็เรื่องของงานของท่านเนี่ย ก็ยังจะดีเหมือนเดิมนะครับยังจะ ได้โชคลาภได้งานได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่อาจารย์เคยพยากรณ์ไว้แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับจากกัมมะเนี่ยมาลาภะดาวศุกร์กลายเป็นป่าเกษตรนะครับในช่วงนี้ดาวศุกร์เนี่ยดาวการงานของท่านเนี่ยอ่อนกำลังหมายความว่าท่านอาจจะต้องทำงานที่เสียเปรียบคนนะครับหรือว่า ยอมคนอื่นนะครับยกผลประโยชน์ให้คนอื่นนะครับหรือว่าคนอื่นได้หน้าจากงานที่ท่านทำนะครับในช่วงนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับในการทำงานให้รอบคอบเพราะดาวศุกร์นะครับเป็นป่าเกษตรเนี่ยแปลว่าท่านจะทำงานให้คนอื่นซะส่วนใหญ่นะครับคนอื่นได้หน้านะครับก็ นะครับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรก็เป็นราศีที่ดวงดีราศีหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยนะครับโคจรนะครับเข้าสู่ภพลาภะเนี่ยนะครับอาจารย์ก็นะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่า นะครับท่านที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่นะครับมีความอดทนในเรื่องของการทำงานนะครับและเป็นคนที่ขยันในการทำงานก็ขอให้ใช้ความมานะพยายามความอดทนของท่านเนี่ยนะครับเดินหน้าทำงานต่อไปนะครับเพราะตอนนี้ท่านมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งดวงชะตานะครับการเงินของการงานของท่านก็ยังดีอยู่นะครับแต่อาจจะลดระดับลงนิดหน่อยนะครับจากดาวที่เป็นเกษตรนะครับเป็นเกษตราธิบดีกลายเป็นป่าเกษตรนะครับก็อาจจะลดทอนลงนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับลัคนาต่อไปนะครับที่อาจารย์จะพูดถึงนะครับก็คือท่านที่เกิดในลัคนาราศี กุมนะครับและท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงจากภพสุภะเนี่ยนะครับเข้าสู่ภพกัมมะนะครับความสำเร็จจากเดิมที่เป็นเกษตราธิบดีตอนนี้ ภพสุภะเข้าสู่กัมมะเนี่ยนะครับและภพ พันธุเนี่ยเข้าสู่ภพ กัมมะแปลว่าท่านเนี่ย นะครับมีเกณฑ์ที่คิดนะครับที่จะทำธุรกิจนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะ ซ่อมแซมบ้านนะครับท่านที่อยู่ต่างประเทศก็คิดที่จะ ซ่อมแซมบ้านส่งเงินมาให้พ่อให้คุณแม่นะครับหรือว่าท่านที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็มีเกณฑ์คิดจะ ซ่อมแซมบ้านหรือกลับมาทำธุรกิจที่บ้านนะครับมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับบ้านมีความ เป็นห่วงบ้านหรือว่าคนใกล้ชิดมากขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะเนื่องจากดาวภพสุภะเนี่ยเป็นดาวศุกร์และพันธุเป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นปะเกษตรนะครับแปลว่าในช่วงนี้ท่าน มีความอ่อนไหวนะครับในเรื่องของ ทางบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวนะครับจะส่งผลความเปลี่ยนแปลงต่อชีวิตท่านมีความ อ่อนไหวมากยิ่งขึ้นนะครับดาวศุกร์เนี่ยนะครับโคจรเดินหน้านะครับโคจรเดินหน้าถึงแม้ว่านะครับโคจรออกจากภพสุภะนะครับและเป็นปะเกษตรนะครับในช่วงนี้ก็นะครับก็ให้ท่านนะครับใช้ชีวิตด้วย ความระมัดระวังนะครับเนื่องจากลัคนาราศีกุมที่อาจารย์เคยทำนายไปว่าจะมีเรื่องของคดีความนะครับจะมีเรื่องความเสียหายนะครับแต่ความเสียหายนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับที่อาจารย์เคยทำนายไปว่าให้ มีเกณฑ์เรื่องคดีความเรื่องการฟ้องร้องนะครับแต่ว่าท่านจะได้เงินในเรื่องของการฟ้องร้องในเรื่องของคดีความเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ย มีผลต่อดวงชะตาอย่างมากนะครับเป็นตรีโกณต่อดวงชะตานะครับท่านจะได้เงินเรื่องการฟ้องร้องนะครับเรื่องการชนะคดีนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยนะครับโคจรเข้าสู่ภพกัมมะมาจากพันธุและกัมมะนะครับก็ ให้ท่านเนี่ยในช่วง30วันนี้นะครับให้ใช้สตินะครับในการดำเนินชีวิตนิดนึงนะครับเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยนะครับดาวศุกร์เนี่ยยังหมายถึงกิเลสสมบัตินะครับกิเลสสมบัติตัณหานะครับความบันเทิงต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับท่านก็อาจจะ ทำอะไรอาจจะขาดสตินะครับยั้งคิดนะครับอาจจะชอบเที่ยวนะครับชอบเที่ยวกลางคืนชอบเที่ยว ผับชอบเที่ยวสมเลเทเมานะครับช่วงนี้ก็อาจจะ ปล่อยตัวไปตามอารมณ์นะครับปล่อยตัวไปตามอารมณ์อาจจะ มีความเครียดความกดดันมานานก็เลยนำเงินมาใช้นำเงินมา ใช้หรือว่านำเงินมา สร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ยอาจารย์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยจากภพสุภะมากัมมะนะครับจากภพพันธุเนี่ยมากัมมะก็อย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ว่าท่านอาจจะคิดในเรื่องบ้านเรื่องความสัมพันธ์อาจจะคนที่อยู่แดนไกลก็อยากกลับมาอยู่บ้านนะครับหรือส่งเสียเงินให้พ่อแม่นะครับหรือคิดที่จะปรับปรุงบ้านหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้านนะครับมีความสัมพันธ์กับเรื่องบ้านนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ท่านต้องรอจังหวะให้ดาวศุกร์เดินหน้านะครับและดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของภพกัมมะและดาวศุกร์จะเดินโคจรไปข้างหน้านะครับเมื่อวันที่ดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นมหาอุดเนี่ยดวงของท่านจะดีมากในเรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้ก็ให้ท่านทำงานเนี่ย งานของท่านอาจจะมีการแก้ปัญหานิดนึงนะครับต้องใช้ความอดทนนะครับ สำหรับลัคนาราศีต่อไปนะครับที่อาจารย์จะมาพยากรณ์นะครับเป็นลัคนาราศีสุดท้ายนะครับซึ่งสัญลักษณ์ของลัคนาราศีนี้เป็นรูปปลานะครับที่ว่ายคู่กันและ มีการผูกโบติดกันนะครับลัคนาราศีนี้นะครับเป็นคนที่รักความเย็นนะครับเป็นคนที่นะครับรักความประนีประนอมเนื่องจากปลาเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำและรักความประนีประนอมรักความสบายนะครับลัคนาราศี มีนเนี่ยนะครับเป็นคนที่รักความ รักคนรอบตัวเหมือนที่อาจารย์เคยพยากรณ์ไปนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจากเดิมเนี่ยอยู่ในภพมรณะนะครับแต่ปัจจุบันดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับดาวศุกร์ยังหมายถึงสหัชชะนะครับเพื่อนฝูงนะครับสำหรับคนเกิดลัคนาราศีมีนและ หมายถึงนะครับภพ มรณะนะครับสหัชชะมรณะและมรณะสุภะแปลว่าท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับนะครับที่เกี่ยวกับการขายยานะครับขายยา ดูแลผู้ป่วยท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการประมูลงานนะครับท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขายยานะครับการเดินทางนะครับหรือการประมูลงานเนี่ยในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าความสำเร็จนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ยั่งยืนนะครับหรือว่านะครับจะทำเพื่อคนอื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาอยู่ในภพสุภะเนี่ยเป็นปะเกษตรคือท่านต้องเหนื่อยนะครับท่านต้องออกแรงเหนื่อยนะครับงานนั้นถึงจะประสบความสำเร็จอาจจะเป็นการทำเพื่อคนอื่นนะครับเพื่อให้คนอื่นได้ผลงานนะครับแล้ว ในวันข้างหน้าเนี่ย ดาวประจำตัวเมื่อดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ภพกรรมะของท่านจะเด่นมากขึ้นนะครับต้องรอ ในช่วงระยะเวลานี้30วันผ่านไปก่อนนะครับโดยรวมแล้วนะครับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับการที่ดาวศุกร์โคจรเคลื่อนที่นะครับโคจรเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของเงินนะครับเป็นตัวแทนของความรักนะครับเป็นตัวแทนของ สิ่งต่างๆนะครับที่ หล่อหลอมจิตใจนะครับการที่ดาวศุกร์โคจรไปข้างหน้าเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าดวงท่านเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนอาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับในช่วงนี้ท่านก็อย่างที่อาจารย์เคยพูดไปก็จะยุ่งกับการดูแลครอบครัวนะครับ ยุ่งกับการทำงานนะครับในช่วงนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ขอจบการพยากรณ์นะครับเพียงเท่านี้สำหรับท่านที่จะดูดวงนะครับท่านที่ ดูดวงเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่าการที่ท่านเข้ามาดูดวงกับอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่โชคดีมากนะครับเพราะว่ามีการรวบรวมสถิตินะครับว่าท่านจะทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับมีการตรวจชื่อของท่านนะครับว่าชื่อของท่านเนี่ยเหมาะสมกับดวงชะตาหรือไม่นะครับมีการ ตรวจฮวงจุ้ยนะครับว่ามีการสอบถามว่าท่านเนี่ยนอนทิศทางอะไรนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะดูดวงก็ทักเข้ามาที่ @โหรามงคลนะครับในหรือว่าทักมาใน inbox นะครับในช่องทางนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้อาจารย์ตรวจลัคนาเนี่ยนะครับ ลัคนาราศีอาจารย์ไม่ได้คิดเงินนะครับแต่ขอรบกวนนิดนึงให้ท่านกดติดตาม Facebook Fanpage โหรามงคลนะครับกดแสดงความคิดเห็นนะครับที่ช่องโหรามงคลนะครับกดและกดแชร์นะครับเนื้อหาของเพจโหรามงคลไปหน้า Facebook ของท่านตั้งเป็นสาธารณะแล้วท่านทักเข้ามานะครับอาจารย์ยินดีที่จะตรวจลัคนาราศีให้นะครับ ท่านที่ทักเข้ามา1คนเนี่ยอาจารย์ตรวจให้2ท่านนะครับตรวจให้2ท่านให้ตรวจให้ท่านด้วยและตรวจให้คนรักท่านด้วยท่านทักเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงก็นะครับทักเข้ามาใน inbox โหรามงคลนะครับวันนี้อาจารย์ก็พยากรณ์นะครับอาจจะไม่ได้ พยากรณ์แบบรอบด้านนะครับแต่เป็นการพูดนะครับโดยภาพรวมถึง การที่ดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าดวงชะตาในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ว่า ภาพรวมในช่วงนี้เป็นยังไงก็ลองฟังคลิปย้อนหลังดูนะครับอาจารย์ได้ทำการลงไว้แล้วนะครับมานะตนไม่อาจสู้ลิขิตฟ้านะครับคนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิตนะครับชีวิตคนก็เหมือนหมากรุกเดินผิดเพียงก้าวเดียวอาจล้มทั้งกระดานนะครับวันนี้ผมอาจารย์ธนายุทธนะครับโหนพลังจักรวาลวันนี้ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ